สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับนายเออะเมซอนนะครับผม วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเลี่ยมกรอบทองสูตรครับ เป็นรุ่นนะครับผม ที่ตอนนี้กำลังเป็นที่ฮือฮาเลยนะครับ ช่วงเดือนกันยายนนะครับผม ต้นเดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ เลทรุ่น รวยเลื่อนบารมีครับ นี่นะครับ รายการสวยๆแบบนี้เดี๋ยวผมจะมาเลี่ยมกรอบทองสูตร ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ นะครับ ในราคาย่อมเยานะครับ หมายถึงกรอบนะ <laughs> นะครับ แต่ตัวเลทก็มีราคาแต่ผมว่างานพรีเมียมขนาดนี้ผมว่าคุ้มค่าครับ นะครับ ขอบคุณผู้สร้างนะครับ ที่สร้างสรรค์งานดีๆมาแบบนี้นะครับ งานพรีเมียมแบบนี้นะครับ ให้ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมได้บูชากันนี่แกะมาแล้ว สวยมากนะครับ สวยมาก เหมือนเนื้อเงินน่ะ เหมือนเนื้อเงินบริสุทธิ์เลยนะครับ อื้อหือ เห็นแล้วแบบว่าอยากได้อะ อยากได้ นะครับ อยากได้เลยนะครับ จะไม่แบ่งใช่ไหม รายการนี้จะไม่แบ่งให้ใครใช่ไหม โอ้โห ยังกับเนื้อเงินเลยครับ ยังกับเนื้อเงินเลยครับ โอ้โห ยังกับเนื้อเงินเลยครับ โอ้โห ใส่พอดีด้วย โบ๊ะบะนะครับ โบ๊ะบะโอโหอาฮะเลยนะครับ โบ๊ะบะโอโหอาฮะเลยครับ นี่ครับ ถามว่าพอดียังไง นี่ไงครับ พอดีอย่างนี้นะครับ พอดีอย่างนี้นะครับ โอ้โห จะสวยไปไหน ต้องเก็บแล้วละมั้งครับเนี่ยรายการนี้ โอ้ ใจละลายครับ เห็นแล้วใจละลายเลย นะครับ เห็นแล้วใจละลายเลยนะครับ อืม ขอขยับโฟกัสต้องชัดหน่อย อ่ะ วันนี้มากับชุดกรอบทองสูตรนะครับ เป็นงานแบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกเขี้ยวนะครับ เรามาชมกันครับ ใส่กรอบทองสูตรก็ดีนะ เพราะว่าหน้าหลวงพ่อท่านจะได้ไม่สึกนะครับ นะครับ นี่ตรงรุ่นนะครับ ตรงรุ่นนะครับ สวยงามนะครับ สวยงาม นะครับ มาดูแผ่นรองหลัง มาดูแผ่นรองหลังนะครับ ใส่แผ่นรองหลังด้วยก็ดีนะ นะครับ บางรุ่นก็ไม่มีแผ่นรองหลังนะครับ เพราะว่าแผ่นรองหลังเนี่ยจะช่วยกันหน้าพระสึกได้นะครับ น่าจะเป็นเลขโค้ด แต่ว่ารุ่นนี้เลขโค้ดเขาจะอยู่ด้านด้านขอบนี้ครับ เลขโค้ดเขาจะอยู่ด้านขอบนี้ เลขโค้ดอยู่ด้านขอบบน นี้นะครับ นี่เลขโค้ดอยู่ด้านนี้ ใครชอบเลขนี้นะ ถ้ามาเจอนะครับ เลทแบบนี้อะไรแบบนี้มารับไปนะครับ มารับไป นะครับลุ้นเดิมซีนเดิมก็ยังมีนะ นะครับ เดี๋ยวขอลองเทียบดูหน่อย ขอลองเทียบงานดูหน่อยสวยมากนะครับ เหมือนเนื้อเงิน นะครับ สวยจริงๆนะครับ ไม่ได้อิงนิยายเลยนะครับ เรื่องจริงนะครับ เรื่องจริงเลย สวยจริงๆนะครับ สวยจริงๆนะครับ อยากจะเปิดหน้าเลทเลยอ่ะ อยากจะเปิดหน้าเลทเลยนะครับ เพราะว่าสีสันเขาหูสุดยอดจริงๆนะครับ สีสันเขาสุดยอดจริงๆอ่ะ มาเข้าสู่การประกอบเลทดีกว่า นะครับ เหมือนเดิม เหมือนทุกๆรีวิวนะครับ จัดระเบียบซ้ายขวาดีๆนะครับ จัดระเบียบซ้ายขวาดีๆ แล้วค่อยๆกดนะครับ วางแผ่นหลัง ให้ได้ center นะครับ เออ อันนี้เป็นแผ่นโฟมนะ เป็นแผ่นแผ่นโฟมนะ ผมก็จะใช้ครีมนะครับ ค่อยๆไล่กด นะครับ กดยังไม่ต้องแน่นมากนะ เผื่อได้จูนนะครับ จูน center ซ้ายขวาของกรอบ มาดูด้านหน้าองค์พระนะครับ นี่ดูด้านหน้าองค์พระ โอ้โห แจม แจมโบครับ นี่ยังใส่ไม่เสร็จนะ นี่ยังใส่ไม่เสร็จนะครับทุกท่าน โอ้โห ผมขายราคาเบาด้วยเนี่ย เสียดายเลยอ่ะ จริงๆ หืม ราคา นะครับ ขายอยู่พันกว่าๆนะครับ ต้องเป็น สองพันได้ไหม <laughs> นะครับ พระสวยขนาดนี้เดี๋ยวคอยดูกันครับว่าราคาจะไปไกลแค่ไหนนะครับสำหรับเลทรุ่นนี้นะครับจำนวนการการสร้างไม่มั่นใจ แต่สร้างไม่เยอะนะครับ สร้างไม่เยอะ นะครับ บอกเลยว่าสร้างไม่เยอะ นะครับ นี่นะครับ ผมก็จะใช้แค่ด้ามครีมที่เป็นยางกดลงไป นะครับ กดลงไป นี่กดลงไป กดลงไปนะครับ กดลงไปเลย นี่ครับ นี่จะได้แบบนี้ ค่อยๆแต่งเอานะ ค่อยๆแต่งเอานะครับ อย่าเพิ่งใจร้อน อ้าว เห็นหรือเปล่า นะครับ เห็นหรือเปล่า นะครับ มีบางมุมมองไม่เห็นใช่ไหม ต้องขอโทษผู้ชมด้วย ผมมัวแต่โฟกัสอยู่ ด้านนอกนะครับ ด้านนอกกล้องนะครับ ขออภัยด้วย นะครับ อืม จัดไปครับ จัดไปครับ อือหือ เต็มสูตร เต็มสูตรเลย ทีนี้ก็เหลือแค่ว่า กดนะครับ กดให้แนบสนิทให้หมด อันนี้ผมเอารองไว้นะ ถ้าใครกลัวว่าเป็นรอยอีกก็หาอะไรมาลอง เออ อย่างนี้ก็ดีนะครับ อย่างนี้ก็ดี ผมเพิ่ง ทำแบบนี้ครั้งแรกนะ เพราะว่ามันเป็นฟิล์มใสด้วย เห็นงานด้านในด้วยนะครับ ด้านนอกด้วย นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกดดู ผมจะลองไล่ซ้ายขวาจากขอบข้างแล้วกันนะ นะครับ ลองมาไล่ด้วยกันดู ตัวครีมเนี่ยผมลองด้วยเอ่อ เทปพันสายไฟนะ ป้องกันการเป็นรอย นะครับ แต่แบบเรียบผมก็มีนะ แบบเรียบอะ ตัวครีมแบบเรียบผมก็มี เออ ช่วยได้นะครับ ช่วยได้ ทุกคนก็มา ดี ไอ วาย นะครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ นี่เอาว่ายังใส่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ นี่เอาว่ายังใส่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มาดูกันครับ แบ่งปันกันไปแล้วกันนะพี่นะ ถ้าเกิดทักมาผมขายราคา ราคาเบาราคาหลุดก็พี่ก็รับไปนะ แบ่งปันกันไปพี่จะได้บูชาด้วยกันนะ ผมมีบูชาไว้สักเส้นหนึ่งก็พอแล้ว นะครับ สวยจริงๆ รุ่นนี้ นะครับ แต่ไม่รู้ว่าใส่ไปแล้วสายจะลอกจะดำหรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาดูงานอีกทีนึง นะ เดี๋ยวต้องมาดูงานอีกที <laughs> นะครับ อ่ะ เดี๋ยวใส่กรอบให้เสร็จก่อนดีกว่า อย่ามัวไปคลีบสายเลย นะครับ เอาจริงก็ใกล้เสร็จแล้วล่ะ บีบอีกแค่สองตัวก็เสร็จละ นะครับ เออ นี่ผมได้เทคนิคใหม่ นะครับ มาแนะนำพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะ ลองดูครับ ลองทำเองดู นะครับ ทำพระเลี่ยมกรอบพระมันสนุกนะ ผมอะชอบมากเลย เวลาทำออกมาแล้วงานดีงานสวยอะพี่จะรู้สึกภูมิใจนะครับ ลองหาซื้อนะครับ ชุดกรอบชุดอะไร ไปลองใส่ลองประกอบกันเองนะพี่นะ เดี๋ยวเวลาพี่ทำได้ พี่จะรู้สึกว่า มีความสุขมากนะครับ เวลาพระที่พี่บูชาพี่พระที่พี่แขวนหรือว่าพระที่พี่จะให้คนที่พี่รัก นะครับ ให้เขาได้เช่า ให้เขาได้บูชาพุทธคุณนะครับ หลวงพ่อองค์ที่เรานับถือบูชานะครับ แล้วพี่จะมีความสุขนะครับ อย่างที่ผมทำเนี่ย เพลิดเพลินครับ เพลิดเพลินครับ อืม เป็นไง เป็นไง นี่ครับ อืม center อยู่นะ อ่า center อยู่นะ เออ ชัดเจนครับ สวยงามครับผม แจ่มว้าวครับ อือหือ สวยโบ๊ะครับ เลทรุ่นนี้ ฝากไว้เลยนะครับ ฝากไว้เลยมา เดี๋ยว คลี่สายดีๆอ่ะ คลี่ คลี่ เออ ใส่กรอบได้ แต่คลี่สายไม่ได้ <laughs> นะครับ แต่สายเหมือนจะค่อนข้างสั้นนะ สำหรับคนข้อมือใหญ่ๆอ่ะ ผมว่าอาจจะได้ต่อสายอ่ะ ผมมองดูแล้วว่าอาจจะได้ต่อสายนะ ผมมองดูว่าสายค่อนข้างสั้นนะ ผมว่า ต้องได้ต่อสายแน่เลย ต้องได้ต่อ นะครับ แต่ตอนนี้ สายคลี่ไม่ออก <laughs> สายคลี่ไม่ออกทำไงนะครับ สงสัยต้องลงคลิปเอ่อสอนคลี่สาย เอ๊สายมันค่อนข้าง เหมือนจะติดติดนะครับ เมื่อกี้ด้านซ้ายได้ รอบนี้ด้านขวาติด อ่ะ โอเค ได้ละทุกคน เนี่ยเหมือนสายมันค่อนข้างสั้นนะ เหมือนสายมันจะค่อนข้างสั้นนะ ผมว่าไม่น่าจะ ไม่น่าจะถึง ปกติสายเลสผู้ชายเนี่ย มันจะความยาวมันจะประมาณเจ็ดนิ้วนะครับ ความยาวมัน เจ็ดจุดห้า นิ้ว ดูที่ผมใส่เห็นปะรวมข้อด้วยรวมอะไรด้วยนะครับ จะยาวกว่ามันข้อหนึ่ง เส้นนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณเจ็ดนิ้วนะครับ ความยาวน่าจะอยู่ประมาณเจ็ดนิ้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลอง เทสใส่แล้วกัน ลองเทสใส่แล้วก็โหสวยจริงๆนะครับ น่าจะโหค่อนข้างพอดีเลยครับ กระชับมาก แล้วเราใส่กรอบเข้าไปด้วยนะครับ เราใส่กรอบเข้าไปด้วยก็จะแน่นแน่นหน่อย นะครับ แน่นแน่นหน่อย กอดแน่นแน่นนะน้องนะนะครับ ฟึบ นะครับ เดี๋ยวลองเอาข้อตรงข้อเล็กๆก่อนนะครับ ตรงข้อเล็กๆ โอ้โหแน่นอะ ผมว่าคนข้อมือใหญ่น่าจะมีปัญหาแน่เลยอย่างนี้ นะครับสำหรับผมอะใส่พอดีนะครับ พอดีเลย นะครับ พอดีสวยเลยแหละ ดู โอ้โห ตึงเปี้ยนะครับ ข้อมือไม่ใหญ่นะ ผมข้อมือไม่ใหญ่นะ แต่ได้กรอบเข้าไปด้วยครับ ได้กรอบเข้าไปด้วยนะครับ สวยมาก สวยเลยนะครับ สวยเลย สวยเลยแหละ สวยเลย นะครับ นี่ได้แบบนี้นะครับ โอเค โห ตรงนี้ก็บูชาอยู่ตลอดนะครับ ฝั่งเพชรรุ่นแรกมหารวยมหาเฮง นะครับ เจอรุ่นรวยเลื่อนบารมีเข้าไปครับ สวยจริงๆนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ กดติดตาม กดถูกใจ กด ซับสไครบ์ กันไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ผมไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ